บางทีแค่ทุกคนเล่นเกมกันไม่ตอบ ทุกคนเล่นเกมกันอ่ะไม่ตอบ Among Us อ่ะไม่ตอบแหละ เสียใจพอมิวสิกพิมพ์เท่านั้นแหละทุกคนคะเล่นเกมกัน ก็มีคนมาตอบ เล่นเล่นเล่นเกมอะไร Among Us จ้าเล่นเล่นเล่นหลังจากนั้นก็คือเข้ามาเล่นกันเต็มเลย คราวหลังจะไม่พิมพ์ไปในกลุ่มแล้ว ได้ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูย้อนหลัง ทุกคนจะมีเรื่องจะบอก หิว <laughs> คือเจนจะเล่าให้ฟังด้วยความวันก่อนด้วยความที่เจนเหงา เจนก็เลยโทรหามิวจิกี้ ตอนนั้นกำลังแบบว่า กำลัง ทาครีมตอนนั้นประมาณสี่ทุ่ม โทรหามิวจิกี้ฮัลโหลทำอะไรอยู่ ฮัลโหล กำลัง เพิ่งอาบน้ำเสร็จ นี่ก็ อ่า พี่เหงาพี่เลยโทรมา อ้าวพี่เจนทำอะไรอยู่ ขี้เกียจทำเสียงแล้วอะนั่นแหละค่ะเจนก็ เหงาก็เลยโทรไปถามว่าทำอะไรอยู่พี่อยากจะแบบว่า โทรมารีวิวของ รีวิวของที่เพิ่งซื้อไปคือครีมทาหน้าบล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 า แล้ว มิวสิกก็ชวนเล่น Imposter ชวนเล่น Among Us เจนก็เลยบอกว่า มิวสิกถามในกลุ่มเลย พี่จะไม่ถามแล้วพี่งอนพี่โกรธ เพราะว่าเจนถามไปในกลุ่มทีไรก็จะมีคนมาบอกเล่นเกมอะไรหรอเจนก็ Among Us จบ จบเลยไม่มีใครต่อแล้วไม่มีใคร ไม่มีใครมาเล่นกับเจน เหงามาก เสียใจไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตามที่เจนถามไปว่าทุกคนเล่นเกมกัน บางทีแค่ทุกคนเล่นเกมกันไม่ตอบ ทุกคนเล่นเกมกันอ่ะไม่ตอบ Among Us อ่ะไม่ตอบแหละ เสียใจพอมิวสิกพิมพ์เท่านั้นแหละทุกคนคะเล่นเกมกัน ก็มีคนมาตอบ เล่นเล่นเล่นเกมอะไร Among Us จ้าเล่นเล่นเล่นหลังจากนั้นก็คือเข้ามาเล่นกันเต็มเลย คราวหลังจะไม่พิมพ์ไปในกลุ่มแล้ว อืม ก็เลยเล่นกันไป แล้วคือ เล่นกันไปแค่ไม่กี่ตาเองมั้ง เหมือน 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 เหมือนใครอะ สักคนหนึ่ง mobile มั้ง บอกว่าขอไปอาบน้ำก่อน แล้วพี่เป้ก็ขอกินข้าวก่อน กินข้าวกี่โมงรู้ไหมทุกคน ตอนนั้นประมาณเกือบเที่ยงคืน น่าจะเกือบเที่ยงคืนมั้ง สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ประมาณนั้นอะ กินข้าวก่อน แล้ววีก็พูดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ทุกคนแยกแยะไปอย่างนี้ ไม่น่าได้เล่นต่อแล้วมั้ง พอตอนแรกทุกคนบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวมาแป๊บเดียว แป๊บเดียว นั่นแหละค่ะ ไม่มีคำว่าแป๊บเดียว ก็เลย กลุ่มแตกเลย เล่นได้ไม่กี่ตาเอง แต่ก็ถือว่าช่วยบรรเทาทุกข์ไปได้ ฮู้ ทุกคนทำอะไรอยู่อ่ะ ทีหลังต้องเตรียมกับจิกกี้ชวนเล่นเกม ก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด